สวัสดีครับก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาทำข้อหมุนเบาะนะครับ ก็เราจะมาทำข้อหมุนเบาะนะครับ มันคืออะไรก็ หมุนน่ะหมุนมันหมุนได้มันน่าจะหมุนได้นะครับ ก็ เริ่มกันเลยดีกว่าครับ
เราจะมาทำข้อหมุนเบาะจักรยานนะครับ
ก็เริ่มต้นที่ part เหมือนเดิม new part ไม่ทำอย่างอื่นแล้วชีวิตนี้
เลือกที่ front
ก็เลือกที่ front plane นะครับ ปึ๊บ
sketch ครับ
แล้วก็ใช้คำสั่ง sketch นะครับ
สี่เหลี่ยมนะครับ
เราจะใช้สี่เหลี่ยมนะครับ ก็สเก็ตไปครับปึ๊บ แล้วก็ใช้คำสั่ง Smart Dimension นะครับ ให้ขนาดมันนะครับ
เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ
ให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ
ด้านละ10ทุกด้าน
ให้ทุกด้านเนี่ยมันเท่ากับ10นะครับ แล้วก็ติ๊กถูก
ต่อมาเราก็
ครับ และเสร็จแล้วครับ ต่อมาเราก็จะมา
สเก็ตนะครับ
สเก็ตวงกลมในสี่เหลี่ยมนะครับ
Circle นะครับ
ก็วาดไปครับ ปึ๊บ
กำหนดขนาดนะครับ
กำหนดขนาดให้ diameter มันเนี่ย ประมาณ
Diameter เท่ากับ8
8 นะครับ ประมาณ 8 ในหนังสือไม่แน่ใจมันเบอร์ไม่รู้ครับ
เสร็จแล้วเลือก
เราก็ extrude นะครับ
Feature
extrude ชิ้นงานเนี่ยนะครับ ปั๊บ ให้มันมีความหนาเท่ากับ
ประมาณ20
<coughs> 20 นะครับ ก็ติ๊กถูกไปนะครับ ก็ ต่อไปนะครับ
จากนั้นเรา
เราก็จะมา
ขอบ
ที่ขอบของมันนะครับ
ด้านข้าง
ปึ๊บ อ้าว ไม่ใช่ขอบนี้ครับ ผิดขอบ <laughs> แป๊บนึงครับ ก็ เลือกที่ขอบนี้นะครับ ขอบด้านข้างนะครับ เราก็จะใช้คำสั่ง sketch นะครับ แล้วก็ center line นะครับ ป๊าบ ลากที่ตรงกลางครับ มันจะมีจุดบอกอยู่ครับ ว่ามันเป็นตรงกลางอะไรนะครับ ติ๊กถูกไปนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง line
ครับ จากนั้นลากเส้นนะครับ
ลากเส้นไปนะครับ
เส้น center line ทั้งสองด้าน
สองข้างนะครับ ไม่ต้องลากสุดนะครับ ลากแค่ให้มันกึ่มๆพอครับ เพราะว่ามันจะใช้ Smart Dimension เนี่ยครับกำหนดขนาดของมันได้ครับ
ขนาดนะครับ
กำหนดขนาดไปครับ
ด้านละ7
ยาว 7 นะครับ ด้านละ 7 นะครับ เรียบร้อย แล้วก็ใช้ลายครับ สร้างให้มัน
ลากเส้นลงมา
ลึกลงมานะครับ แล้วก็อีกข้างหนึ่งเหมือนกันนะครับ ให้มันมาหยุดอยู่ที่จุดเดียวกันนะครับ
เส้นนะครับ
แล้วก็ add relationship นะครับ
ความสัมพันธ์ของสองเส้นนี้นะครับ
ก็ ให้สองเส้นนี้นะครับ มันยาว อุ้ย ติดสี <laughs> ก็ให้มันยาว เท่ากันนะครับ
ให้เท่ากันนะครับ
แล้วก็ parallel ด้วยนะครับ
นะครับให้ขนานกัน
แล้วก็กำหนดขนาดนะครับ ก็ ปึ๊บ
กำหนดความยาวนะครับ
ความยาวนะครับ ก็ให้ยาว
7.5 มิลลิเมตร
7.5 มิลลิเมตรนะครับ อุ้ย 7.5 นะครับ พิมพ์ผิดนะครับ แล้วก็ติ๊กถูกนะครับ แล้วก็
จากนั้นเลือกที่
เลือกส่วนโค้งครับ
ลักษณะวงกลม
ปั๊บ อ้าว อุ้ย กดผิดนะครับ ไปใหญ่ ไปไกลเลย <laughs> ก็ ต้องเลือกที่ มันเป็นแบบจุดเลี้ยวครับ จุดเลี้ยว แล้ว อ้าว แย่ละ
ครับ ต่อไปนะครับเราจะวาด
ช่างมันก่อนนะครับ ต่อไปแล้วก็ <laughs> วาดส่วนโค้งภายในนะครับ ที่จุดศูนย์กลางนะครับ ก็ติ๊กถูกนะครับ ก็ Smart Dimension กำหนด Diameter มานะครับ
เตอร์นะครับ 8
ยาว 8 นะครับ
หลังจากนั้น
หลังจากนั้นนะครับ
ครับเราจะ extrude
เราก็ extrude นะครับ extrude ปั๊บ
3 มิลลิเมตรนะครับให้มีความหนา
3 มิลนะครับ ความหนาของมันมีค่า 3 มิล
เลือกให้มีความหนาย้อนไปทางอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
เราก็ได้
นี้เราก็ได้รูปร่างของ
รูปร่างของ
นะครับ ต่อไปเราจะทำการ
เบาะนะครับ
ลบคมนะครับ
ต่อไปก็เราจะ fillet นะครับ
fillet
ลบคม ก็ไม่รู้ว่าทำไมเรียกลบคมนะครับ มันไม่ได้แปลว่าลบคมเลยครับ
ด้านบนนะครับ
ก็แปล
มีองศา
ก็ ในส่วนของ plane ด้านบนนะครับ ให้มีองศา กับด้านข้าง รูเล็กรูนอนนะครับ รูนอน ครับ ก็ ให้มีรัศมีความโค้งเท่ากับ ด้านนี้ด้วยนะครับ ให้มีรัศมีความโค้ง โอเคครับ ครบ 3 ด้านและ 1 นะครับ ติ๊กถูกไป
ต่อมา ด้านล่างนะครับ
ต่อมาก็ด้านล่างนะครับ
ด้านล่างนะครับเราจะ
ก็เลือก
fillet จากอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
ก็ fillet จาก
คือด้านนี้นะครับ
อีกฝั่งหนึ่งนะครับ
3 มิลลิเมตร
3 มิลลิเมตรนะครับ ก็ คลิกที่ plane นี้นะครับ ก็คลิกที่ขอบนี้นะครับ ขอบนี้นะครับ แล้วก็ขอบนี้นะครับ ปั๊บ ติ๊กถูกไป
ครับ
เรียบร้อยครับ งานเรา
ได้ ข้อ
เสร็จแล้ว
นะครับ